สวัสดีจ้า สาวสกลคนไกลบ้านฝั่งอิงแลนด์รายงานโตจ้า มื้อนี้กะเวลาเก่าละจ้าห้าโมงแลง พาพี่น้องมากินหยังน้อมื้อนี้ ปลาหนึ่งหนึ่งปลา หนึ่งปลาผักเยอะๆ หนึ่งปลาปลาซีบาทจ้าแล้วก็มีข้าวเหนียว นี่ข้าวเหนียว หนึ่งปลา ผักก็มีดอกกะหล่ำเนาะจ้าเนาะบวบบวบฝรั่ง แล้วก็ผักกาดเขียวปีผักกาดดอก แล้วก็มีอันผักขมจ้ะผักชีลาวแล้วก็ แจ่วจ้ะตำแจ่วแซ่บๆแบบบ้านเฮาแจ่วปลาร้า มาเด้อจ้าพี่น้องมากินนำสาวสกลเด้อจ้า ได้หยังกินกันเนาะข้าวแลง สาวสกลข้าวเช้า <laughs> สาวสกลข้าวเช้าคือเก่าแหละจ้ะ มามามาพี่น้องกินนำกันจ้ะ แซ่บๆ หิวคือเก่า ได้เวลา ปลาซีบาทจ้ะพุ่นเนื้อแน่นๆ สาวสกลเอียบไว้จ้ะเอียบ ค่อยมานึ่ง แซ่บ บวบ บวบฝรั่ง มื้อนี้เปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุมกินในห้องจ้ะซุมื้อกินอยู่ในครัว อากาศบ่ดีจ้ะ แต่มีแดดออกแล้วตอนห้าโมง พายุเข้าพี่น้องเอ้ยลมแรงเป็นตาย้านคัก ย้านมันพัด ต้นไม้ล้ม อื้อหือ ดอกผักกาดดอกกะหล่ำจ้ะ นึ่งบ้านๆแบบบ้านๆนะจ๊ะเนาะแซ่บ พี่น้องบ้านเฮาเป็นจั่งใดเนาะจ้าสบายดีกันบ่เนาะ ดูแลสุขภาพกันเด้อจ้า อากาศมันเปลี่ยน อากาศเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวร้อน เดี๋ยวแดดออกโอ้ จักเป็นจั่งใดอากาศก็ได้ อยู่นี่ก็เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตก ขอบคุณพี่น้องเด้อจ้าที่ให้กำลังใจสาวสกล เข้ามาให้กำลังแรงใจสาวสกล ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า เข้ามารับชม สาวสกลก็เป็นกำลังใจให้สุคนเด้อจ้าเด้อจะท้อเด้อจ้าสู้ๆ แจ่วแซ่บคัก อืมคิดฮอดบ้านเลยบัดนี้คิดฮอดอีแม่เลยบัดนี้ จนนึ่งปลาจั่งซี้คิดฮอดอีแม่เลย เดือนหน้า เดือนหน้าอยู่ทางนี้ก็สิปลดล็อกแล้วจ้าเดือนหน้าก็สิได้เฮ็ดงานแล้วล่ะสาวสกล นี่จ้ะ อืม ต้นหอมก็มีจ้ะสาวสกลนึ่งรวมกับปลาเลย แซ่บคักพี่น้อง กินอย่างเร็วเลยสาวสกล หิว แซ่บนำ สาวสกลก็เป็นกำลังใจให้สุคนจ้ะ พี่น้องทั้งบ้านเฮามาอยู่ต่างประเทศต่างบ้านต่างเมืองเนาะจ้ะเนาะ เป็นกำลังใจให้กัน พี่น้องอยู่ทางบ้านเฮาคือกันเด้อจ้าเด้อเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะจ้าเนาะ สู้สู้ สู้ไปด้วยกันนะจ้ะ แซ่บคัก อืม กินผู้เดียวซุมื้อ ลูกสาวกินอยู่อีก ห้องบ่กินอันนี้ สาวกินไก่ทอด เนื้อแซ่บแซ่บพอดีเลยจ้ะ สาวสกลเอือบไว้มื้อหนึ่งเลยคืนหนึ่ง เอือบมื้อวานแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ ซื้อมาสดๆเนาะจ้ะ ก็เอามาเอียบไว้ หวานหวานจ้ะอันนี้ลวกนึ่งบ่โดนนึ่งแป๊บเดียวจ้ะให้มันพอนี่ หวานดี แจ่วแซ่บแซ่บพี่น้องสาวสกลขัว ขัวพริก กระเทียมหอมแดง มะเขือเทศ ผักหลายอย่างกินบ่ทั่วถึงจ้ะ นี่จ้ะ อืม มักคักแจ่วแบบนี้ คิดฮอด คิดฮอดฝีมืออีแม่เลย อีแม่เฮ็ดแซ่บ คุณจ้ะ เนื้อเนื้อ ไปซื้ออยู่เทสโก้จ้ะ ปลามีปลาหลายอย่าง โอ้ยคำใหญ่ๆเลยพี่น้องเบิ่งแหน่ หิวมื้อนี้ อืม แป๊บเดียวสิบกว่านาทีแล้วพี่น้อง คันซั้นสาวสกลก็ ลาไปก่อนเนาะจ้ะพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องขอบคุณ เด้อค่ะเด้อที่ติดตามสาวสกลที่ให้กำลังใจสาวสกลมาขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวสกลแหน่เด้อจ้าเป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้า สวัสดีค่ะ สู้สู้ บ๊ายบาย